อืม
เลยเออ
ก็คือวันนั้นน่ะเอ่อน้าพ่นไปตอนเช้าเหรอคะ
ตอน
อืม
ตอนเช้า
เช้าที่ที่มารอรอรอ
อ่า แล้วพอบ่ายนี่ใบมันจะดำแบบผิดสังเกตเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้โหครึ่งวัน
เหรอเอ้าแล้วตัวเดิมที่เคยพ่นกันไม่เป็นแบบนี้
ไม่อ่ะมัน
ไม่เป็น
อ๋อ
มันไม่ผิดปกติอย่างนี้
เหรอ
เพราะตัวเนี้ยผสมลิตรเนี่ยมันจะขึ้นขาวธรรมดานะฮอร์โมนลิตรหนึ่งมันไม่รู้เรื่องหรอกถังพันลิตรเนี่ยจะไม่ออกสีเลย
อืม
อ๋อคือน้ำมันจะเปลี่ยนสีเลย
นี่มันจะออกเออนี่มันจะออกเป็นขาว
อืมของแท้
แต่ว่าฮอร์โมนเข้มข้นมาก
เข้มข้นเข้มข้น
เข้มข้นมากค่ะ
อันต้นนี้ที่แรกว่ามันจริง ๆ แล้วมันไม่สวยเนาะที่เรามาดูดูไอ้ต้นเนี้ย
อ่าแล้วดูเนี่ยแล้วดู
คือขี้เหร่ว่างั้นเถอะ
ไม่สวยครับมัน
ต้นเนี่ยนะ ใช่
ต้นมันจะไม่เป็นแบบนี้เลยค่ะ
มองแล้วแบบมาเห็นแล้วยังเสียอารมณ์ทุกเที่ยวอะมาทีไรก็
เสีย
เออมามาทีไรก็จะโทษลูกว่าให้น้ำไม่พอ
ใบ ต้นไม่ปึ๊บ เออ
เออมันแห้งๆเนาะ
อ่าใช่
แห้งใช่เออ
นี่พี่แมนบอกมันแตกตัวเหรอหรือไง
แล้วเนี่ยดูดูดูมันเกาะเนี่ยมันเนี่ยมันแตกออกเลยเนี่ย
นี่ต้องให้กล้องเข้ามาดูตรงเนี้ย
มันรัด มันรัดท่านตาเห็นเลยขนาดต้นไม่สวยนะเนี่ย
อันนี้กี่วันเองที่เราใส่ตัวโปรแคปอะ
ประมาณสิบวันได้มั้งสิบ
สิบวัน
สิบวันประมาณสิบวัน
สิบวันเนาะ
แล้วได้ทางใบไปกี่รอบ
สองอาทิตย์
ใบสองรอบ
ทางใบ
สวยเลยเหรอ
เนี่ย
ทางใบให้ใส่ทุกเจ็ดวันไปก่อนนะคะพ่นทุกเจ็ดวัน
ใช่ใช่
เนี่ยที่ฉีดเนี่ยสองงวดสอง
เพราะเพิ่งทำเพราะเพิ่งว่าผ่านมาแค่สิบวันเอง
อ่าประมาณสิบวันนี่เนี่ยผิดตาเลย
ทั้งทางดินทางใบ
ใช่ค่ะ
มันแตกอะไรขนาดเนี้ย
แต่ว่าของเขาคือเต็มระบบ
สังเกตต้นดูไหมเนี่ยต้นมันมันร้าวเลยเนี่ยนะ
อ่าใช่
มันรัดจนร้าวแล้วดูเขียว
เนี่ยโหเนี่ยนี่นี่คือล้าวใหม่นะ
ธรรมดาจะไม่เขียวนี่หรอก
แต่ว่ารอยเหมือนพ่นขาวๆคุมไปหน่อยนะ
อ่าคุมมาไว้เนี่ยดูลมแตกอะ
ปกติจะเห็นแดงๆละเลือแตกโอ้โห
ต้นมันออกเขียวเลยเนี่ยดูมันใสเนี่ย
ใสมาก
ทีแรกเราก็ว่ามันจะอะไรจะขนาดนี้
<laughs>
จริงๆนะมันเหมือนหลอกจริงๆเนี่ย
เหรอ
คนพูดนั่นนั่นแต่คนไปเราไปพูดเนี่ยโอ้ยโม้มันจะขนาดไหนเชียวเอามาต้องมา
เหมือนน้องเมย์มาโกหกหรือเปล่า
ใช่ต้องมาดูเองทีแรกเราไปเห็นที่ว่าเขาทำเนาะเอ้ยมันแลมันแปลกผิดตาก็เลยถามเขา
เห็นในคลิป อืม
ทีแรกพอผ่านทุกวันก็เห็นอยู่ว่าเขาหลอมแหลมหลอมแหลม
สวน สวนหนูอะค่ะ
อ๋อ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 
แล้วแล้วคนงานให้บอกว่าเนี่ยของแดงถ้าถ้าเซลล์ยาไม่เอายามาให้นะเขาบอกหมดทั้งสวนแล้วเหลืองหมดแล้ว
เออ
อ๋อ
เออคนงานเขาบอกงี้ผมก็เลยไปสังเกตเอ๊ะมัน
อืม
ดีนะแถวบ้านเรามีผู้ใหญ่บ้านยศ
มีผู้ใหญ่บ้านอยู่ <laughs> ลูก
คอยดูแลลูกลูกบ้าน
บ้านอย่างดีค่ะ
บ้าน
นี่ขนาดแค่สิบประมาณสิบวันเนี่ยผิดตาขนาดเนี้ย
เหรอ แล้วใบชุดใหม่นี่คือสิบวันเหรอ
อ่าเพิ่งพ้นเนี่ย
ชุดใหม่ที่ออกมาเนี่ยค่ะ
ชุดใหม่อ่ะ
เออ
แล้วไปยืนข้างตา
ชุดนี้คือหลังจากที่เราเข้ามา
ก็วันนั้นที่มาดูปุ๊บก็เริ่มพ่น
ใช่แต่มันไม่ได้มีใบนะ
มาใบไม่งี้อ่ะ
ใช่
วันที่เรามาสิบวันที่แล้วอ่ะ
ไม่มีใบอ่ะ
ใช่มันเป็นเหมือนยอดไม้กวาดแบบมันเป็นใบ
อีต้นที่ว่าแลไม่ดีนะมันเหมือนจะแตกข้างบนขึ้นเลยนะ
อ๋ออันนี้
อืม
ข้างล่างไม่ดีมันจะแตก
มาตอนแรกคิดว่าเราเราอยู่สนามกอล์ฟหรือเปล่ามีแคดดงแคดดี้อะไร
เน้น
อันนี้แตก
ร่มใหญ่กับเพื่อนเลยแคดดี้
ทั้งแปลงเลยค่ะ
ว่าว่าพูดเนี่ยเหมือนมันเหมือนโกหกจริงถ้าเราไปพูดเนี่ยใครก็จะหาว่าโอ้ยาอะไรจะพิเศษขนาดนั้น
เหรอ เหรอ
แต่จริง
ตอนแรกพี่แมนก็ว่าโกหกใช่ไหม
ๆมันไม่แบบคือว่าทำไมเห็นก็ไม่เชื่อ อย่างว่าอะไรมันจะรัดอะไรขนาดนี้เนี่ยมัน
อ๋อ
โหนี่ถ้าถ้าได้อันนี้ตั้งแต่เที่ยวแรกนะโอ้โหป่านนี้ต้นไปในไหนไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยว ป่านนี้ลงศาลแล้วนะ
อ่ะตัดลูกไปแล้ว
เพราะมันมาดูทีไรก็แบบเหมือนอารมณ์เสียอะไรทำยังไงก็ไม่ดีอันนี้สักทีเอง
เหรอ โอ้โห ดูต้นหรือดูใครลมเสีย
ดูดูต้น
อ๋อนึกว่าดูคนข้างๆอารมณ์เสีย
ว่ามัน
เข้ามาทีไรแล้วเหมือนหงุดหงิด
เออมันไม่สวยอะไม่ไม่ไม่สะดุด
ว่า
อ๋อ
ตา
เขาก็บ่นว่าน้ำมาให้กี่นาทีให้น้ำน้อยหรือเปล่าน้ำไอ้
ใช่แล้วว่ามัน
อ๋อเอาไปลงที่ลูกหมดเลย
นี่ถึงไหมอะไรไม่
เราหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไงแล้วปุ๋ยก็ใส่จัง
ใช่
อ๋อ
ปุ๋ยก็ใส่ตลอด
มันไม่เคยรัดถึงขนาดนี้อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยรัดปุ๊บเลย
อันนี้คือต้นที่มันดูมีปัญหานะ
เนี่ยนี่ปัญหาเนี่ยต้นเนี้ยที่ว่าเหลือซีกเดียวเนี่ย
ส่วน ส่วนส่วนต้นที่มันพอต้นคืออย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อืมเนี่ยเนี่ยเออ
สวยมาก
เนี่ยชุดใหม่เราใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใบชุดใหม่หมดเลย
เดี๋ยว เราออกแดดมาโดนให้ให้เห็นใบนิดนึงว่านี่คือชุดใหม่
ใหม่
อืม
ต้นไหนต้นไหน
โอ้โห
ต้นที่สามอะเหรอ
สุดยอดจริงๆ
แถวนี้นะ
แล้วดูมองไปตามแถวดูใบมันอ่ะ
คือมันดูทึบกว่าครั้งที่แล้วที่เรามานะ
ทึบทึบกว่ามาก
ทึบกว่ามากเลย
ใบมันดูหนาตา
อ่า
เดี๋ยว พี่พี่แมนเราเดินดูตรงกลางกลางซอยซะหน่อยดีกว่า
ธรรมดามันจะ มาทีไรก็จะอารมณ์เสียแบบไม่ดีๆสัก
เนอะ
อย่างขี้เหร่เลยนะที่ที่
ทีอะแบบ
ต้นไหน
แรก
เนี่ย
ขี้เหร่อีกอะ
มาเนี่ยขี้เหร่เลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าง
แล้วตอนนี้
โอ้นี่มันเขียวขนาดนี้ไม่ขี้เหร่แล้วนะ
เงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยงวดที่แล้วใบ
เนี่ยแปลว่าเนี่ยขี้เหร่นะนะต้นที่มาที่มาวันแรกอ่ะที่เขามาดูอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่นี่มันเขียวดำเลยนะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้มันไม่รัดจริงแต่ไปรัดที่อื่นเนี่ยที่ต้นกิ่งไหนเนี่ยทีแรกมันจะเหลืองเนี่ยรัดเนี้ยรัดข้างในอะไรเนี่ย
อ่ามันรัดแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะปล่อยกิ่งแห้งของเขาออกมาเอง
เออเนี่ยทีแรกเราว่ามันเนี่ยมันจะตายทุเรียนมันเหลืองเนี่ยใบแบบนี้หมดเลยเนี่ย
อ๋อ
นี่มันรัดทิ้งให้แล้วเนี่ย
คือใบเดิมนี่เหมือนอยู่หลายเดือนแล้วนะไม่รัดอ่อนใช่ไหม
เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นสภาพเนี่ยรัดมันเป็นเนี่ยอันนี้มันไปรัดโคนแล้วเนี่ย
นี่อันนี้คือของใหม่เหรอที่
ของใหม่ของใหม่ อันเนี้ยเก่าจะเป็นเนี่ย เนี่ยใบอ่ะฮะเนี่ย
อ๋อ
แล้วเนี่ยมันมันอันนี้ไม่รัดแต่มันไปนี่แล้ว
อ่าอ่า
เริ่มรัดให้แล้วไง
กิ่งนี้มันเพิ่งปีนี่เนี่ยพี่แมนดูนะเพิ่งปีเล็กๆนะ
เป็นปีอ่า
แต่ว่าพวกนี้ออกมาเยอะเลย
ใช่
เอาอย่างนี้ก็ฟื้นแล้วนะถ้างั้นอ่ะ
เออมันแค่กี่วันเองอ่ะ
อ๋อสิบวัน
เออประมาณนั้นเองอ่ะ
อ๋อ
อย่างว่าแต่คนไม่เคยผ่านไปผ่านมาเห็นนึกนึกว่าเข้าสวนผิดเหรอ <laughs> เอาจริงๆเออตรงวันที่แล้วดูได้เท่าไหร่เนาะ
เอ๊ะนี่เรามาถูกส่วนหรือเปล่าเนี่ย เพราะมังว่าจะหลอมแหลมหลอมแหลมอยู่
หลอมแหลมมันเห็นแล้วบอกว่าเห็นที่ไรเสียลมทุกทีว่างั้นเถอะ
ขนาดว่าต้นเก๊นะยังสวยอ่ะ
นะเออใช่
ยังดีขึ้นน่ะดูอ่ะ
ปีหน้ารับรองเลย ตุบตับแน่นอน
ใช่
ถ้าฉีดพูดถึงว่าฉีดฉีดไอตัวไอฮอร์โมนเนาะไอตัว
อืม
โอ้ตัวนั้นน่ะแน่นอนเลยอ่ะ
นั้นน่ะ อันนั้นน่ะแค่ฉีดไปสองเที่ยวเองนะ
อ่า ค่ะ
ทางใบใช่ไหม
ฉีดฮะ
ทางใบทางใบ
ตัวทางใบเราอะฉีดไปสองครั้ง
เออทางใบอ่ะ อ่าอ่าตัวนั้นที่ว่าน้องเมย์บอกว่าให้ฉีดเอ่อเจ็ดวันนะ
ทุกเจ็ดวันค่ะ
นั่นนะ
ไม่ใช่เจ็ดวันปลาเข้าไปสิบกว่าวันเพราะว่าไม่ว่าง
มันมาไอ้นี่ถ้าเออ
อืม
ขนาดไม่
เสร็จงานศพแล้วหาหมอแล้วเพิ่งจะมาฉีดไปเมื่อสามสี่วัน
อ๋อ
โอ้
เองเนี่ย
ดูในแขนงออกมาทีเนี่ย
ไม่ได้ซ้ำตอนเข้าระยะที่น้องเมย์บอกนะ
อ๋อ โอ้
เนี่ยดูรัดทีเท่าไหร่เนี่ยแขนง
ดูโชว์แขนงดิดูแขนง
โอ้โหแขนง
เนี่ย ดูเนี่ย
แขนงทำไมสวยเงี้ยอ้วนอวบเลย
ออกขนาดนี้ดูดิ
อันนี้ลูกแขนง เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไปสักหน่อยเดี๋ยวเราจะเจอแม่แขนง
ใช่ อืมดูเนี่ยดู
แขนงกับคนดูแลนี่แยกไม่ออกอะเนี่ย
<laughs> แล้วถามดูรัดทีเนี่ย
ใครเป็นใคร
เนี่ย
รัดทีหนึ่งยาวมากเป็นศอกเลยนะ
ใช่บางคนหาว่าโอ้จะพูดเกินความจริงอะดูเนี่ยดูรัดเนี่ย
เหรอ พี่แมนบอกมันไม่เคยเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่เงี้ยมันโอ้โหก็บอกว่ามาทีไรเสียอารมณ์มางั้นเนี่ย
ไม่ไม่เคยเป็น มันแขนงมาก็
อ๋อ
สั้นๆ
นี่ขนาดแค่กี่วันนี่
เสียลมตลอดเราเสียลมตลอดเรา
เออเพราะ
มาที
แล้วเดี๋ยวต่อไปจะไม่อยากออกจากสวนนะภาพนี้
มันทำทีไรไม่มันไม่มันดีทีอ่ะ
ให้น้ำหรือยังให้น้ำหรือยังพ่อแม่มาดูนะ
แล้วดูเนี่ยแต่ละต้นไหมเนี่ยดูดูอ่ะ
มาทีไรก็แห้งบางอันก็จะชุ่มหน่อยบางอันก็จะแห้ง
มีต้นไหนไหมไม่หือไม่อือเลยพี่แมน
มัน
หรือมันมันยังไง
มันก็เริ่มจะเริ่มเริ่มจะสนองแล้วล่ะ
ยังมีอยู่เหรอ
ไม่ได้ทำอะไร
เออเนี่ยอย่างก็ต้นอย่างเงี้ยเนี่ยกิ่งมันก็เงี้ย
สวนใคร
ส่วนเขาค่ะส่วนเขา
อ๋อสวนที่ไม่ได้ทำเนี่ยไม่หือไม่อือ
เออ <laughs> เนี่ยแต่ก็ต้นเงี้ยที่แรกก็แย่นะเนี่ยมันก็มาหมดแล้วใบเนี่ย
ตอนเนี้ยที่พี่ยศ
เนี่ยมันทิ้งกิ่งนี้เลยเนี่ย พอไปมันจะทิ้งอย่างเงี้ยเนี่ยใช่ไหมนี่มันออกแล้วเนี่ย
อ๋อต้นนี้ที่ใบก๊อบแก๊บใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยก๊อบแก๊บหมดเนี่ยแล้วดูรัดเนี่ย
โหนี่แขนงออกเลยอ่ะ
ดูว่าแหนงเนี่ย
นี่มันรัดหมดแล้วนะ
รัดแล้ว
รัดหมดแล้ว
ทีแรกเราเห็นก็เลยว่าโอ้จะขนาดไหนใช่เนาะว่ามันไม่เคยปึ๊บปับขนาดนี้อ่ะ
เออทำไมยศจะโม้ขนาดไหนเชียว
เออ
อ่าโอ้ยมาถึงมาโม้ก่อนเลย
แล้วแล้วไม่ได้ว่าให้ใส่ปุ๋ยก็กลัวด้วยนะโอ้ยใส่สองโลในต้นจะตายเปล่า
เรายังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนึง
เราก็ไม่กล้าเนาะเพราะเราไม่เคย
เชื่อครึ่งไม่เกิไม่เชื่อครึ่ง
เออเราไม่เคยปุ๋ยไม่เคยไม่เคยใส่ช่างว่างั้นเหรอ
ใจ มันจะขนาดนั้นเลยเลอเราก็จะ
ทุกทิ้งใส่สี่กำมือ
เนี่ยดูมัน
ว่าอยู่
พอพี่ให้ใส่ใส่ไปสิบหกกำมือวันนั้นลงนะพ่อร้องเลยอ่ะ
รัดเนี่ย
เหรอ
พ่อบอกกูเกิดมาไม่เคยใส่ปุ๋ยทิ้งขนาดนี้กลัว
ครั้งละครั้งละน่ะหมาย
กลับไปนอนไม่หลับ
เออ ใช
โอ้โหที่แรกเราก็กลัวเนาะ
เขาไม่กล้าให้ใครใส่ใส่คนเดียวทั้งแปลงอ่ะ
แล้วดูดูดูรัดเนี่ยมาดูใบนะนี่ขนาดยังไม่แก่ดีนะ
เนี่ยผมมองไปมันเหมือนกันทุกต้นเลยนะ
ใช่เนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ดูดิ ไอไอต้นที่มีปัญหามันก็
ก็เริ่มแล้วเนี่ยเนี่ยเริ่มดีแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
รัดอ่อนอยู่นะเนี่ย
อืม รับแล้วค่ะ
เนี่ยต้นมีปัญหาเนี่ยแบบเนี้ย
ต้นมีปัญหานี่
เนี่ย
นี่นี่นี่
เขาก็
มาใบไม้ยังอยู่เลยแต่มันรัดแล้วนะ
เอาเข้ามาเยอะเดี๋ยวข้างๆไหลก็จะ
ตอนนี้ข้างๆเขาผ่านเขาไม่สงสัยเลยเนี่ยว่าเข้าสวนผิดเปล่า
งาน
ขนาดเราเองมาดูแค่กี่วันนี่ยังว่า
เดี๋ยวข้างๆก็จะขิงเอาโอ้โหปลูกขนาดนี้
เลยอ่ะ
ไม่ได้มาดูไม่ได้มาอะไรเลย
แล้วมัน
เออตอนนี้ต้องทบทวนตัวเองว่าไอ้ถูกสวนหรือเปล่า
อ่าเนี่ย
เรามาผิดสวนไหม
เข้ามาผิดส่วนหรือเปล่าเนาะ
เออ
ดูสิเนี่ยมันผิดตาจริงๆแค่สิบวันเนี่ย
ไอ้ไอเอาร่มให้น้องมันคัน
อ๋อ
นี่ขนาดแค่สิบวันนะ
เอาใช้กันน้อง เดี๋ยวนะของเล่นติด
สิบวัน
อ่าแค่สิบวันเองเนี่ย ยังไปขนาดนี้อ่ะ
แม่ยืน
เดี๋ยวหัวหน้าข่าวกองเรายังไม่มาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหัวหน้าเผ่า
เขาเห็น
เนี่ยดูต้นเนี้ยที่แรกแย่มากไอ้ต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ก่อน
หัวหน้าข่าวกองแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ตอนแรก
เนี่ยตอนเนี้ยแย่มากแล้วดูรัดเนี่ยรัดให้แล้วนะ
นั่นน่ะ
โอ้รัดแล้ว
โอ้ยนี่มันพุ่งขึ้นไปนู่นแล้วนะ
เออ อ่าทีแรกเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นงี้ทั้งทั้งนั้นเลยมันจะตายเอาเนี่ยมันจะทิ้งกิ่งเนี่ยเนี่ย ตอนนี้อาทิตย์ไหวเขาก็ไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยที่แรกแย่มากเลยต้นเนี้ย
โหดูมันออกสิ
อืมดูรัดนะ
กล้องมากล้องมากล้องต้อง
กล้องก็มาเข้าตรงนี้แล้ว
เพิ่งจะเริ่มแทงขึ้น
เข้า
ทะลักทะลวงทะลุทลายออกมา
มาเนี่ย บอกแค่สิบวันน่ะ
แล้วแต่ก่อนแต่ก่อนนึกยังไงไม่ให้มันออกมา
ก็ทำยังไงมันก็ไม่ออกครับจนว่าโอ้
จนปัญญา
ปุ๋ยก็ใส่จัง
เหรอ โอ้
ตกใจว่าของเราทำไมใส่เยอะจัง
เออ
จะตายไหมเนี่ย
บางคนเขาก็หาว่าใส่แบบใส่ปุ๋ยมากไปป่าใบไม่ไหม้เค็มเนี่ย
ไม่มา
อืม
เออ
ไม่มา
นี่ของเราใส่เยอะแต่ทะลักเลยนะไม่ใช่ไม่เค็มนะ
ดูเนี่ยดูใส่เนี่ยใส่สองโลทีแรกยังโอ้จนจะตายไหมเนาะไม่เคยใส่เยอะขนาดนี้
เจ๊เอาผ้ามาเช็ดมูกเอาทิชชู่มาด้วยเจ๊
ดูเนี่ย
อืม
มันรัดเนี่ย
นี่นะฝั่งฝั่งนี้ที่แย่ๆนี่ก็รัดหมดแล้วนะ
รัดมาแล้วเนี่ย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 อย่างต้นเนี้ยเนี่ย
ตรงนี้ลงน้ำเลยแหละ
เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ก็แย่เนี่ยไปรัดแล้วเนี่ย
ใช่ไหมเพราะเรามาฝั่งนี้เหมือน
ดินผมเยอะ
ใช่ทีแรกมากอมแกมกอมแกมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยฟื้นมาแล้วเนี่ย
ใบมันห่อๆเล็กๆ
เนี่ย
อ๋อแสดงว่าฟื้นทุกต้นนะ
นะจ้าจ้าแล้วเนี่ยเนี่ยทีแรกก็ใบดูใบเก่าอะ
นี่ก็ฟื้นแล้ว
ทุเรียนน่ะฟื้นแล้วคนจะแย่สิ
อ่า
แต่คนจะแย่แล้วคนยังไงตอนนี้
โอ้ยวันนั้นที่ทำกันทั้งวันโอ้ยบอกตายตายตาย
ทุเรียนเนี่ยฟื้นแล้วคนเนี่ยจะแย่
โอ้
พอจะรีบไปธุระแล้วก็รีบใส่วันเดียวให้เสร็จเลยงั้นโอ้โห
อันนี้ฟื้นไหมต้นนี้
ปืนปืนเนี่ยรัดออกแล้ว
โอ้โหนี่นี่นี่มาดูใกล้ๆกันเนี่ย
อืมรัดแล้วไหม
มันยังไงเนี่ยทุเรียนถ้ามันจะออกลูกเนี่ยมันจะทิ้งทวนหรือว่ามันจะยังไงออกดอก
มันจะทิ้งทวนแล้วไงแต่ตอนนี้มันฟื้นแล้ว
แต่ทิ้งทวนเนี่ยไม่ไหวเออ
อืมที่มันออกดอกอ่ะโดยมากมันจะทิ้งทวนเพราะว่าต้นจะตายแล้วก็ต้องเอาลูกมาแทน
โอ้ อันนี้คือต้นปกติดูสิ
อ่าดูต้นปกติเนี่ยดูว่าขนาดไหนเนี่ย
ต้นปกติ
พี่แมนว่าพอไหมใบแบบนี้พอไหม
พอพอ
เหรอ คืบเลยนะเป็นคืบนะ แล้วหูข้างเต็มเลยนะ
เออแล้วดูออกยังไม่ได้หยุดออกมาแล้วยังยังไม่หยุดยังมีแซมมาอีกกันเนี่ย
ดูหูข้างนะ เฮ้อ ห้ามก็ไม่ฟัง
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
หรือไง
ดูออกเนี่ย
อ๋อนี่น้องเมย์มาดูว่าของเรามันจะออกเป็นชุดครึ่งตลอด
เออเนี่ยขนาดใบนี้ไปนี่แล้วใบนี้ยังอยู่เลยเนี่ยเนี่ย
ใช่มันจะออกมาทะลักเลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
คือใบเนี้ยเริ่ม
ใช่
ตองอ่อนแล้วมันแทงชุดใหม่มาอีกแล้วเนี่ยนี่
เนี่ย แล้วดูเนี่ยใบ
นี่ชุดใหม่มาแล้วนะ
ในยังอยู่เนี่ย
กล้องเราตามทันไหม
ดูเนี่ย มันมันผิดผิดผิดตามาก
แล้วถ้าโคนใบอย่างเงี้ยมันโตเนี่ยเขาว่าอาหารมันจะดีไหม
เราดูนะ
อาหารดีกระดกแล้ว
ดีสิใบใหญ่ยิ่งดีอ่ะ
ขั้ว อาหารกระจุกอยู่ตรงขั้ว
อ่า
โคนโคนขั้ว
ตรงโคนโคนโคนใบ
มันอ้วน
โหนี่มันทุกกิ่งนะหูหูข้างก็มาเนี่ย
ทุกกิ่งนะดูรัดเนี่ย
อย่างเงี้ย อันเนี้ยอันนี้ยังไม่ได้อาหารพอ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูต้นปกติดูนะดูไปเนี่ย
แต่มาถึงใบนี้แล้วอาหารได้
อืม
ดูรัดเนี่ยนะรัดรัดเดี๋ยวใบแก่มันจะโตขนาดไหนมาเนี่ย
เลยจะมามามาบ่งบอกว่า
โอ้โห
ดูรัดเนี่ยใบในยังอัน
เออกูได้กินแล้วนะ
ได้กินแล้ว
นี้ไม่สุดเดียวใบในโผล่อีกแล้ว
ตรงเนี้ยเนี่ยมันคือตรงเนี้ยยังไม่ได้กินใช่ไหมเนาะเออ
ใช่
เนี่ยใบโคนมันไม่ได้กินอาหาร
เจนิดเป็นไงโหถ้าของเจนิดถ้าทำได้อย่างนี้นะ
ข้างในก็ออกนะ
เขาทุเรียนเขาเสมอทุเรียนเขาเสมอทุกต้นแต่ตอนนี้ว่าไม่เปรี้ยจริง
อืม
ถ้าถ้าออกอย่างนี้นะ
ทีนี้ก็บอกว่า
ไม่ต้องพูดถึง
ทีนี้ก็บอกเลยขาดอยู่นิดเดียวเนี่ย
สวัสดีครับ
เจนิดเนี่ยถ้าเจนิดได้อย่างนี้นะ
ทีนี้บอกขาดอยู่นิดเดียว
หมอเจนิดเจนิดเนี่ยสวยมากมันเสมอทุกต้น
ของเจนี่ก็
เขาเท่ากันหมดทุกต้นเลยเหมือนนิ้วเดียวอ่ะ
เรา
ต้นนะ
ได้นักข่าวเพิ่มแล้ว
ของ
เอฟ ซี
มีใหญ่มีเล็กแต่
ตอนนี้ว่าเขายังใบเขาเล็กมาก
ถามว่าใบเป๊ะเลยไหมบาง
เหรอ
เนี่ยเจนิดถ้าเจออย่างเงี้ยเจนิดไม่ต้องพูดถึงอะนั่งยิ้มแล้วยิ้มอีกอะใบขนาดเนี้ย
ยิ้มแล้ว
ใช่ ยิ้มแล้ว
เออ
เดี๋ยวก็คืออนาคตงานอีกตัวหนึ่งต้องมาคือโยงกิ่ง
ใช่ งานโยงกิ่งต้องเข้าแล้วค่ะ
เนี่ย แล้วดูรัดทีเนี่ย
ไม่งั้นลมมันจะกระพือกิ่งฉีกได้
ดูที่รัดมาถ้าขนาดไหนเนี่ย
เพราะมันเยอะมากเลย
เนี่ยยังไม่สุดเลยเนี่ย
หนักไหม ของผมอ่ะ
หนัก
เจนิดดูแค่เนี่ยแค่ประมาณสิบวันดูมันออกมาขนาดเนี้ย ทีแรกเนี่ยมาแบบเนี้ยเนี่ยฉันว่ามาทีไรก็เสียอารมณ์นะทุเรียนอะไรมันเป็นอย่างนี้
อืม
ฉันนึกว่าจำสวนผิดทำไม
เนี่ย
แล้วดูแค่สิบวันเจนิดแค่สิบวันเนี่ยดูดูดูมันดูมันผิดตาไปสิบวันเนี่ย
โอ้โห สิบวันมันออกช่อสักขนาดนี้
อ่าดูขนาดเนี้ย
มันมาเป็นช่อค่ะ ปกติใบเราจะมาเป็นช่ออย่างเงี้ย
เป็นช่อสวยเลย
ตอนช่วงทำใบ
ใช่ดูเนี่ย
ของเราเลยเร่งรอบได้เร็ว
อืมดูเนี่ย
นี่แค่แค่เออไม่ถึงสองอาทิตย์อะใบมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ขนาดเนี้ย
ตอนช่วงทำใบอะเราจะเร่งรอบได้เร็วใช้เวลาสองเดือนครึ่งค่ะ
อืมใช่
อ๋อ
ไหนเกงขายาวได้เอามา
ใช่เดี๋ยวปีหน้าเราก็เอาเอาทุเรียนหัววันเลย
อืม
สิ้นมีนาเราตัดขายเลย
เราเอาก่อนเลยตัด
ตัดตัดใบ
เนี่ย
ตัดใบก่อนเนาะ
ดูเนี่ยทีแรกต้นเนี่ยทีแรกมามาแล้วจะไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยดู
เร่งรอบแล้วเกิน
ของเราของเราอะเร่งรอบช่วงทำใบได้ แล้วก็ของเราเร่งรอบช่วงเก็บเกี่ยวได้ด้วยค่ะ
อืม
ปุ๋ยเรา
เดี๋ยวตอนเป็นลูกอ่ะมันจะมีสูตรอีก
อืม
ทำลูกสุกเร็ว
อ๋อ
แต่น้ำหนักดีนะ
อีกต้นไหนที่มีสามลูกอะทีแรกว่ามันต้องร่วงแน่ขนาดนี้ยังอยู่เฉยเลย
แต่ไม่ร่วงเออ
ได้แคลเซียมไปก็อยู่งั้นแหละ
เออธรรมดาทุเรียนเนี่ยถ้ารัดเนี่ยไม่มีเหลือแม้แต่ลูกเดียว
มันมีแคลเซียมโบรอนไง
อ๋อ
ถ้ารัดอย่างนี้นะลูกเดียวก็ไม่เหลืออันนี้ตรงไหนมีสามลูกยังอยู่ลูกนี้
อ่า
ยังอยู่
เออยังอยู่ครบ
อยู่ครบ
นะ
ยังว่าเออ
สบายแล้วเนี่ยสวนเนี่ยเนี่ยถ้าเห็นแบบนี้คือ
สบายแล้ว
เนาะมันแน่นอนแล้ว
หายเหนื่อยแล้ว <laughs>
พร้อมเอาลูกแล้วอ่ะรอบหน้านะ
มันทุเรียน ไม่ใช่ต้นของต้นดูเนี่ยมองไปปึ๊บเลยนะ
รอบนี้จะเอาลูกเลยไหม
เอาเอา
เหรอเอาเลยนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไม่รอไปไหนแล้วนะ
ไม่ไม่รอแล้วเหรอ
<laughs> ทนไม่ไหวแล้ว
เออ เนี่ย
ไปหรืออะไรนะไม่ไม่เชื่อแล้วนะ
ตอบยังไม่คิดเลยอ่ะ
เมื่อวาน คุยฮัลโหลน้องเมย์พึ่งน้อยพึ่งน้อยเอามาให้นะไม่รู้ได้ข่าวมาจากไหน
<laughs> เออ
ไม่รู้ไม่ได้ข่าวมาจากไหนเอามา
ไม่ได้ข่าวไปไหนเอง
เอาพึ่งน้อยมาให้ด้วย
ให้น้าด้วยนะ
พึ่งน้อยฉีดจะดำกว่านี้อีกนะ
นอ
ดำกว่านี้อีกค่ะ
โอ้โห
มันเป็นตัวทำคุณภาพใบก่อนืก่อนทำสารอ่ะ
อ ม
อืม
ก่อนออกลูกอ่ะ
น้อยอะเอามา
รีบโทรจองให้ไวเลย
รีบโทรจองก่อน
แต่แค่นี้ก็ดำแล้วนะ
เนี่ยโถนี่ยังไม่แก่ดีนะเนี่ย
จะเอาดำไปไหนอีกอ่ะ
ไอ้ไอ้เม
ถ้าแก่ดีมันจะยิ่งกว่านี้อีกอ่ะ
ไอ้ไอ้ตัวไอ้คู่ไอ้ฮอร์โมนที่ว่าคู่เนาะจำชื่อไม่ได้ไอ้ที่คู่น่ะ
เทอร์โบกับ อาร์ ไอ ค่ะ
โอ
เออมันฉีดไอ้ที่ว่าทำสารแล้วนั่นได้ไหมใบ
้
ฉีดได้ทั้งปีเลย
ฉีดใบ
ทางใบฉีดได้ปกติ
โอ้
ฉีด
ทำสารแล้ว
งั้นเดี๋ยวเรา
ได้ทั้งปี
ก็ทำ
จะได้เอากลับ
ไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ
เราจะได้เอากลับไปฉีดเราก็นึกว่าฉีดไม่ได้เราไม่ยอมเอากลับเราเอาทิ้งไว้บ้านอยู่นี่แหละ
อุ้ย
อ๋อ
ไอ้กิ่งมันอ้วนนะ
อ้วน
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 ค่ะ
อ้วน
อ้วนก็บอกว่าต้นน่ะมันร้าวเลยอ่ะนะมัน
ไม่ใช่กิ่งเล็กนะ เนี่ยเพิ่งมาเพิ่งมาสังเกตว่า
มันถึงขนาดว่ามันรัดจนร้าวอ่ะเนี่ย
อ้วน
มันมันต่างระดับตั้ง
ใช่ใช่ค่ะมันจะลั่น
เนี่ย
ประมาณนี้นะ
เออ
อืม
มันแตกเห็นเห็น
ต่างระดับ
เนี่ยกล้องมาดูว่ามัน
เลยเนี่ยดูต้นเนี่ย
ไม่ใช่กิ่งเล็กๆผอมๆนะ
เนี่ยเพราะว่า คือระดับเดิมมันจะงี้ระดับมาเนี่ยทั้งกิ่งทั้งโคนใบเนี่ยนะเออผมผมสังเกตนะถ้าทุเรียนจะสมบูรณ์อ่ะโคนใบจะอ้วน
โอ้ นี่เนี่ยอ้วนเป่งเลยนะ
แล้วดูสีกิ่งมันเนี่ยเขียวออกเขียวปิดเลยอ่ะ
อ่า ถ้าโคนใบนี่อ้วนคือเขาโอเคแล้วเขาได้กินอาหาร
เออถ้าสังเกตใกล้ๆนี่คืออ้วนมาก
ถ้า เออ
อ้วน
เออถ้าโคนใบนี่ยังผอมอยู่ก็มันต้องขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าโคนใบนี่อ้วนคือใช่เลยเขาเขาได้อาหารพอ
นี่สมเรียกว่าสมบูรณ์
สมบูรณ์ค่ะ
เนี่ยสมบูรณ์
โอ้เจนิสถ้าเจนิสทำได้อย่างนี้นะถ้าใบเจนิสอย่างนี้นะโอ้โหแล้วทุเรียนเจนิสเสมอ
ก็แม้นเจนิดเขาก็บอกเขาขาดอยู่นิดเดียวเนี่ย
งั้นเอานิดเดียวไปใส่
อ่าจริงๆของแล้วของเจนิสเขา
งั้นก็เอานิดเดียวไปใส่
มันนิ้วเดียวกันนะทุเรียนเขาเสมอทุกต้น
นะ ขาดอยู่นิดเดียวเนี่ย
ทุเรียนเขาสวยมากเลยนะไม้จะมีต้นก็ได้เท่า
เสมอทุกต้นเลยเท่ากันหมดเลยแบบนี้ก็เหมือนนี้ก็หมดแล้วไม่มีตายเลย
อ่า
เออ
อ๋อ
มันจะไม่เป็นแอ่งแล้วจะมองโอ้โห
ตอนนี้ใบอะใบไม่เป๊ะใบยังไม่ค่อยเป๊ะใบมันไอ้นี่
แล้วถ้าใบอย่างนี้นะโอ้โหเจนิสใครมาก็ต้อง
นะทำทุเรียนเสมอนะประสบความสำเร็จ
โถ
จริงทีนี้
ยากนะทำต้นให้เสมอทุกต้น
สวยมากทุเรียนเขาน่ะมันเสมอแต่ตอนนี้ว่าใบไม่จริง
เพราะว่า
ทุเรียนเราปลูกไว้เป็นสัดเป็นส่วน
ทุเรียนนะบางต้น รากมันเดินดี
ใช่
ใช่
ของฉันอันนี้อันนี้มันยังมีเล็กมีใหญ่มั้งก็มองไม่เสมอแต่ของเจนิสมันเป็นนิ้วเดียวเลยอ่ะ
บางรากเดินไม่ดีต้นเดินรากเดิน เดินไม่ดีก็ตายก็ไม่ตายโตก็ไม่โตกูไม่ไปกูอยู่เฉยๆแก
นั่นแหละทุเรียนชนิดของ มองไป
เออ
อ่า
เนี่ยว้าวเนี่ยของ
เนี่ยดูดูดูมันรัดนะมันน่ะมองไปเนี่ย
เต็มผืน
นี้ต้นเล็กมันจะมี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ